เดี๋ยวให้ทั้ง
อ่ะเชิญเชิญอ่ะไก่ขยับไปนิดนึงแดดตกแสง
ทั้งวันเลยนะ อ่าอ่า
แก้มแก้มขยับขึ้นมาแก้ม
ขยับไปนิดนึงสงสารแก้มหน่อยมองแก้มเลยมืดมากเลยอ่ะ โอ้ขอโทษขอโทษ
น้องแก้มไม่มีอาวุธใช่ไหมคะอ่า
เห็นเห็น พี่อ้อยพี่พี่ตุ๋ยเดี๋ยวก็ซับเหงื่อให้โตโน่ก่อน ผืนนี้ จะบอกไว้เลยว่าเดี๋ยวจะนำไปช่วยนะครับผืนนี้ขาย หนึ่งพัน บาททุกบาททุกสตางค์มอบให้น้ำท่วมโตโน่ซับหน่อยถือว่าร่วมบุญนะลูก
อ่าซับแก้มด้วยซับแก้มด้วย
ซับเร็วซับเร็ว
ซับน้ำเหลืองนิดนึงเอาไปทำน้ำมันพาย
อ่าห่มเลย
หรือดาวสีดำสีเขียวอ่ะอันอันนี้ของพี่รุธอันนี้ของพี่รุธอันนี้ของพี่แอมเอาซับซับหน่อย
อ่ะต่อไปเพื่อจะได้ทำให้มูลค่าเพิ่มใช่ไหม
ซับหน่อย มูลค่าเพิ่มหน่อย
อ่ะมูลค่าเพิ่ม
น้องว่าของเรามันจะตกลงนะคะอาคะ
เอาไปซับพี่โตโน่ซับพี่โตโน่หน่อย
อืมไม่เป็นไร
น้อง
ถ้าไม่มีใครซื้อของแก้มพี่ซื้อเอง เพราะว่าคนไทยต้องช่วยเหลือกัน
ใช่วันนี้นะฮะเดอะสตาร์ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มาช่วยเหลือนะครับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับอ่ะอ่าพี่รุธก่อนเลยพี่รุธพูดถึงผู้ที่ประสบภัยวันนี้หน่อยให้กำลังใจหน่อยครับ
ครับผมเนี่ยก็
พี่รุธพูดภาษาเกาหลีก็ได้นะครับวันนี้เหมือนนักร้องเกาหลีมาก
อ๋อ
น่าโดนมาก
โอ้ ก็
เมื่อกี้เจอข้างหลังนึกว่านักร้องเกาหลีจริงๆนะ
ไม่ใช่ครับ
พอเจอพี่พี่รุธจ๋าขอซื้อกิมจิโลนึงจ้า
เป็นโล ครับก็ ต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าทุกคนติดตามข่าวสารอยู่นะฮะ
นี่นี่เธอเธอเขาคุยกันเรื่องน้ำท่วม
ผมผมว่า
เขาบอกเขาบอกว่าโตโน่น่ารักอ่ะ
อยู่ อย่าให้ผมต้องลงไปหอมแก้มคุณนะ เออ
เออ
พี่รุ่นครับเชิญเชิญต่อครับพี่
ฮะตอนนี้เขาไม่ลงไปหอมแก้มคุณผมจะหอมแก้มเขาก่อนเลยนะ โมโหนี่อ๋อไม่เกี่ยว
โอ้ยอย่าใส่อารมณ์อย่าใส่อารมณ์ให้พี่รุธพูดต่อแล้ว
อ่ะ
อ่าพี่รุ้จ๋า
ครับนะใจเย็นนะจ๊ะเดี๋ยวจะให้หอมนะ
นะ
ก็นะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับที่ที่ตอนนี้อยู่ที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดูถ่ายทอดสดด้วยนะครับหรือว่าจะยังไงก็ตามนะครับเพราะว่า เราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้จำเอาไว้ก็คือ ความเสี่ยงเราเท่ากันนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านรุจกับแก้มนี่ก็มีโอกาสที่จะโดนเหมือนกันนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ
안녕하세요 안녕하세요 แต่เอาซ้ำซ้ายไม่ด่าเหรอโอเคจะพูดก็พูดไม่เป็น
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วน้องแก้มเนี่ยเป็นผู้หญิงคนเดียวให้น้องแก้มให้กำลังใจก่อนอ่านะจ๊ะ
อ่าน้องแก้มจ๋า
จริงๆยังค่ะพี่คะ
ยังไม่พูด
ค่ะก็คือตอนนี้ก็อย่างที่พี่รุธบอกคือพวกทุกคนก็ติดตามนะคะว่ามันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ใกล้ใกล้บ้านเราเข้ามาทุกทีด้วยเพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือไม่เห็นแก่ตัวจริงๆเราต้องช่วยเหลือกันค่ะตอนนี้ก็คือทุกคนออกมาช่วยกันแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วค่ะ
ค่ะ
ครับผมอ่านะครับนั่นคือกำลังใจจากน้องแก้มนะครับอ่าน้องแอมบ้าง
อ่ะน้องแอ ม
แอมจ้ะ
แอมก็ ดีใจมาก ที่ได้เห็นคนไทยมาช่วยกันเยอะแยะมากมายนะครับ เกิดเกิดอะไรขึ้นครับ
อ๋อเขาเซาเช็คกันอยู่ข้างหลัง
อ๋อจ้ะเมื่อกี้ท้องร้องจะไม่ได้กินข้าวมาจ้ะ เสียงท้องพี่ร้องเอง
ก็ ก็จะบอกว่าดีใจมากที่เห็นคนไทยมาช่วยกันเยอะแยะมากมายก็ แอมว่าคนไทยยังไงก็ไม่ทิ้งกันก็ขอให้ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมทุกคนผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็จะบอกว่า แฟนคลับแฟนคลับแอมฝากมาช่วยทำบุญครับผม
ด้วยบริจาค
อ๋ออนุโมทนาสาธุ
แฟนคลับของแอมเอง
ห้าพัน บาทจากแฟนคลับน้องแอมนะครับนี่
ตุ้ยตุ๋ยจ้าเรามาเป็นผู้ประสบภัยก่อนเพื่อจะรับความช่วยเหลือตรงนี้อ่า
ชาวหลักสี่กับชาวบางเขนคนรับ
อ่านะคะสำหรับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ใจแฟนคลับทั้งหลายเลยนะคะ
ขอบคุณแฟนคลับน้องแอมด้วยนะครับแล้วก็ร่วมอนุโมทนาสาธุกับน้องแอมด้วย
ค่ะ ขายผ้าต่อขายผ้าต่อ
นะครับ อ่านะจ๊ะอ่าพี่โน่พี่โน่บ้าง
เอาเป็นว่า
อ่าพี่โน่บ้าง
แฟนคลับ
ครับผม
แฟนคลับน้องแอมทำบุญมา ห้าพัน บาท ก็อยากให้แฟนคลับพี่โตโน่ซื้อผ้าหน่อยใครต้องการผ้าผืนนี้บ้าง
จ้ะ
โอ
หนึ่งพัน บ้าท
อ่า
หามีไหม มาเลยมาเอ
อ่า
อแล้วก็ผ้าของพี่รุธด้วยนะคะเชิญทางข้างซ้ายซีกนี้เลยนะจ๊ะ
น้องตุ้ยน้องตุ้ยค่ะเขาเล่นเป็นการประมูลกันแล้วค่ะคือเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าพันเดียวเองเหรอคะ
ข้างหน้านี่โตโน่ สองพัน บาท
โอ้ให้สองพันโอ้
โอเคป้าโอเคป้า
นี่เราได้ร่วมบุญแล้วนะโน่
โอเคน่าจะได้ได้ตังค์เยอะๆเนาะ สองพัน บาทจ่ายเข้ามาในซองนี้เดียวกับแอมเลยนะ
อ่า
อ่านะครับ
คะสองพัน บาท มีไหมอ่ะมีใครให้มากข้างหลังบอกเท่าไหร่นะ ฮะ
หก
ฮะ
หกพันเนาะ
หกพัน
หกพันบาทโอ้โห
หกพัน มีไหมมีไหมมีอีกไหมมีอีกไหมอ่ะพี่โตโน่เอ่ยอะไรหน่อยไหม
โอ้โห พี่โตโน่เอ่ยหน่อยแฟนคลับนี่ร่วมทำบุญ หกพัน แล้วนะ
ครับผมก็ขอบคุณมากๆหมื่นบาทแล้วเหรอ
หมื่นบาท
จริงป่ะครับ
ครับ นี่สมัยแต่ก่อนผมเป็นกุ้ยอยู่ขอนแก่นก็ไม่เห็นจะมีการประมูลอะไรอย่างนี้นะ ผมเข้าใจแล้วว่าการได้มาเป็นดารานี่มันดีอย่างนี้นี่เอง ครับผม
โอ้ได้ทำบุญกับพี่โตโน่หมื่นบาท
ถ้าเมื่อไหร่อนาคตผมไม่มีงานแล้วหวังว่าเหงื่อผมจะหมื่นหนึ่งนะ
อ่ะหมื่นบาทหมื่นบาท
เออครับ ครับขอบคุณนะครับที่มาช่วยน้ำท่วมนะครับ
อ่ะค่ะเชิญรับผ้าทางนู้นเลยนะคะหมื่นบาทเอายังเอายังเอาละเนาะ
ครับ ครับเดี๋ยว
งั้นพี่พี่โน่
เชิญค่ะทางนู้นเลย
ให้กำลังใจไปกับทุกๆคนเลยที่ลำบากอยู่ในขณะนี้นะฮะทั่ว
ใช่
ครับ
ทุกจังหวัดเลย
ก็ผมพูดตามความรู้สึกของผมนะครับก็คือว่า
ครับ
ห้องผมอยู่คอนโดชั้นสิบเอ็ด ไม่ท่วมแน่นอน
ครับ
แต่ว่าเขาท่วมแต่
แต่ตอนนี้ท่วมชั้นสิบแล้วนะ
<laughs> ไม่ท่วมแน่นอนผมอยู่สูง
อ่า
ครับแต่ว่าถึงไม่ท่วมแล้วเขาท่วมประเทศเราก็เหมือนท่วมบ้านผม
ถูกต้อง
ครับผม ดังนั้น
หมื่นห้าเลยเหรอหมื่นอ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ดังนั้นผมอยากฝากถึงคุณผู้ชายที่มีแรงนะครับคุณผู้หญิงที่มีเวลา ไปช่วยเขาครับ
ครับ
ครับบ้านเราช่วยกันครับทาน
ไปช่วยแรงก็ยังได้เนาะ
ใช่แล้วไม่มีเงินก็ไปช่วยแรงเมื่อวานผมก็ไปขนทรายมา
ดีมาก
ผมเพิ่งรู้ว่าผมใช้งานที่มีกำลังมากกว่าดีกว่างานที่มีสมอง
ดีมาก
ครับ ครับผม
ตรงนี้
ครับผมผมตรงนี้แหละ
วันก่อนนี่อาตุ๋ยนะครับไปช่วยเขาตักทรายด้วยนี่
ใช้ใช้ใช้อะไรครับจอบเหรอครับใช้จอบ
ใช้พลั่วใช้พลั่ว
ตอน
ใช้พลั่วใช้พลั่ว
เอาใจพลั่วเหรอ
เออ
อ่านะครับก็วันนี้
พลั่วคู่
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณน้องๆเดอะสตาร์ทุกคนเลยนะครับ
อ่ะโอเควงต่อไปพร้อมแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องแก้มน้องรุจนะครับน้องแอมด้วยขอบคุณโตโน่ด้วยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ใครจะมาซื้อผ้าของน้อง